สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวเล Channel นะครับ วันนี้ก็มาติดตามกันต่อนะครับสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับ เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกออกโรงกระตุ้นดอนนี่ ฟานเดอเบคกองกลางสำรองของทีมต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าสมควรมีตำแหน่งในทีมหรือไม่ในฤดูกาลหน้า ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์เคยร่วมงานกับเอริค เทน ฮากสมัยอยู่อาแจ็กซ์ก่อนนักเตะย้ายมาอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่อย่างไรนั้นฟานเดอเบคยังไม่สามารถทำผลงานออกมาให้แฟนๆ ปีศาจแดงได้ชื่นชมได้เลย หลังจากโดนส่งไปให้เอเวอร์ตันยืมใช้งานเมื่อปีซีซั่นก่อนทั้งฤดูกาลแต่ก็ยังทำผลงานได้ไม่เข้าตาแถมมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกด้วย แต่อย่างไรก็ดีทางเอริค เทน ฮากมองว่าฟานเดอเบคต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากกว่านี้ โดยกล่าวว่าก็เหมือนนักเตะทุกคนเขาต้องทำมันด้วยตัวของตัวเอง ผมในฐานะผู้จัดการทีมและทีมงานโค้ชรอบตัวเขา สามารถทำทุกอย่างเพื่อเช็คสถานภาพที่เหมาะสมเพื่อเขาจะรีดผลงานออกมาให้ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเป็นนักเตะที่ต้องทำด้วยตัวเอง พวกเขาต้องรีบรับผิดชอบต่อฟอร์มการเล่นของตนเอง ดอนนี่มีความสามารถ ผมเคยเห็นมาแล้ว แต่เขาต้องพิสูจน์ตัวเอง และเรายืนยันแล้วว่าไม่มีนักเตะคนไหนจะมีอภิสิทธิ์เหนือใครทั้งนั้น หากไม่สามารถทำผลงานได้ เราก็แค่ไม่ใช้งานก็เท่านั้น เอริค เทน ฮากได้กล่าว ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ